สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผม วันนี้เรามาต่อกันกับการ reaction นะครับ เพลงนะครับ เพลงประกอบซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผม อันนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะ ขอนับก่อนนะ ไอคนน่ารัก How You Feel เนาะ แล้วก็มีเพลงเอ่อ Be Yours นะครับผม มีเพลง Always You นะครับ อ่ะ เพลงที่สี่แล้วไหมอืม อันนี้เพลงที่ห้านะครับผม เพลงของคนเดียวนะฮะ หรือเพลงชื่อว่าเพลงคนเดียว Alone นะครับ ร้องโดยน้องนัทณัฐสิทธิ์นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ จริงๆเพลงนี้ออกมาแวบหนึ่งช่วงหนึ่งในซีรีส์นะครับ ในบทของตอนเอ่อแม็กกับนัทที่เขาเล่นคู่กันเนาะในคนเดียวกับเฮียอี้เนาะแล้วก็ใครที่ไปฟังสตรีมมิ่งแล้วคงได้ฟังกันเต็มๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันแบบ เอ็ม วี นะครับเต็มๆแล้วก็อยากจะรู้ซิว่าใน เอ็ม วี เนี่ยเขาจะเล่นลูกเล่นยังไงนะครับ เอาอะไรมาเล่น เอ็ม วี บ้างนะครับผมเดี๋ยวรอดูกัน โอเค ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณทาง mandeework นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม กับเพลง Alone ณัฐสิทธิ์ ช่วงนี้ เอ็ม วี จะออกมารัวๆเลยเนาะ ก่อนซีรีส์จะจบ
เธอยังทำตัว เฉยชา ตลอดเวลา ใกล้กัน ทำเหมือนเธอไม่หวั่นไหวทำเหมือนเธอน่าใจร้าย แล้วทำไมฉันยังอบอุ่นจัง อาจเพราะฉันเห็น บางอย่าง อยู่ระหว่างความ ใช่ไหม วันที่ใจฉันอ่อนแอวันที่ใครก็ไม่แคร์ เห็นแค่เธอเป็นคนที่ห่วงใย ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
เอ๊ะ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 
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม
มันมีความเป็นกามิกาเซ่อยู่นะเพลงเนี้ย
ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว เธออาจไม่ค่อย มั่นใจ อยากบอกว่าฉัน
มีคนแต่มีคนแต่ชมนัดว่าชมแม็กว่าแม็กหล่อมากเรื่องนี้
เหมือนกัน คนที่ใจไม่เข้มแข็งแอบรักคนที่ปากแข็ง เธอก็ยังจะแกล้งกันได้ลง ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
มีท่าเต้นอีกแล้ว
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม
ท่าเต้นน่ารักอยู่นะ
ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
เฮ้ยชุดน่ารัก อ้าวไม่ใช่เจ้าน้องนี่ไม่ใช่น้องอ่ะ
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
คนละพันกัน
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
ไม่เห็นพี่แม็กออกมาเต้นด้วยเลยอ่ะ
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตา
ท่าเต้นคือแบลกลุ่มมาก
แปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
แล้วแต่งตัวแบบนี้ไม่ใครใครจะแต่งได้นะก็มีแค่น้องนัทแต่งได้แหละมันดูน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคน เดียว
เธอเป็นเพลงเศร้าที่ เอ็ม วี พาสเทลมากอะ ชอบความแบบเสื้อดีออร์หมวกพราด้า
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
ท่าเต้นน่ารัก จริงๆตัวเพลงก็เหมาะกับเขาดีนะคือมันดูมีความแบบน่ารักมุงมิ้งอะไรเงี้ยซึ่งเพลงเนี่ยก็คือ เอ็ม วี ไม่ได้ค่อยสื่อแบบมันไม่ได้สื่ออะไรตรงไปตรงมานะแต่คือ เอ็ม วี มันคือต้องการสื่อด้วยสี ว่าสีมันเป็นอารมณ์เนาะคือเหมือนกับว่าเขาใช้สีเป็นตัวแทนของอารมณ์ก่อนที่จะไปเจอความสว่างตอนที่เขาใส่ชุดเป็นสีฟ้ากันอะไรเงี้ยสองคนน่ะเนาะเลยเขาใช้สีเหมือนสีชมพูสีม่วงสีเหลืองๆมันก็มีแบบสีฟ้าเข้มๆแบบมันเป็นแบบ สีที่มันเหมือนตัวแทนของความเหงาอะไรเงี้ยเออหลายๆสีที่มันเหมือนกับว่าความโดดเดี่ยวความเหงาความ alone ต่างๆที่มันแบบเกิดขึ้นนะเนาะซึ่งแบบรู้สึกว่าเออมันก็แบบใช้สีเป็นตัวสื่อมันเหมือนกับตัวของน้องเขาอะใส่สีน้ำเงินอยู่ตลอดเวลาคือสีฟ้าตลอดเวลาซึ่งเป็นสีของความสดใสเนาะแล้วก็แทนตัวเขาแต่ก็ไปถูกสีอื่นที่มันแบบเคลือบสีตัวเขาอยู่อย่างสีชมพูสีน้ำเงินเข้มสีเหลืองเหลืองๆอะไรเงี้ยทำให้เหมือนกับเราไม่เห็นสีฟ้าสดใสของตัวเขาจริงๆอะไรเงี้ยจนพอมันเป็นสุดท้ายตอนที่เขาไปนั่งเก้าอี้อยู่ตรงริมริมหน้าบ้านแล้วก็เต้นกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าตอนที่พี่เคอี้มาอะไรเงี้ยก็ก็ เป็นตัวแทนของสีฟ้าซึ่งเป็นสีของความสดใสในหมวดสีพาสเทลเนาะก็เลยเหมือนกับว่าโอเคก็เรื่อง the at the end ก็คือความรักมันก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปเพราะมีคนเข้ามาหาเรานะฮะ อืมชอบตรงเสื้อเขามากคือแบบ เสื้อผ้าคือ costume ก็หามาน่ารักมากแล้วเหมาะกับตัวน้องนัทมากคือเขาเป็นตัวคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาใส่เสื้อผ้ามันมีไม่กี่รูปแบบหรอกที่เขาใส่ออกมาแล้วมันแบบน่ารักอะไรเงี้ยซึ่งรูปแบบอย่างเงี้ยให้เราใส่อะก็ไม่น่ารัก เออก็ต้องเป็นแบบต้องเป็นน้องเขาถึงเราใส่แล้วมันน่ารักที่เหมือนแบบเป็นสูทมีเอี้ยมทับสุดตัวเชิ้ตข้างในเป็นดิออใส่หมวกพราด้าอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหยากมากคือถ้าไม่ตัวเล็กน่ารักคือใส่อย่างงี้ไม่ได้นะฮะก็เออตรงนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ costume มาทำออกมาดีมากแล้วชอบที่เหมือนกับเขาก็จัดเซตให้กับ พี่ max ได้แบบว่าเข้ากันมากอืม จะบอกว่า max เนี่ยตั้งแต่เล่นเรื่องนี้มา max หล่อมากมีคนชมเยอะมากหลังด้านแบบหลังไมค์นะครับผมไลน์มาแบบว่าเออไม่ค่อยเคยเห็น max มาตั้งนานแล้วไม่คิดว่า max แบบจะหล่อขนาดนี้ดูเรื่องนี้คือหล่อมากอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะชอบนะการเล่นของเขาอะ เอ็ม วี เขายังเป็น step ที่เหมือนกับแบบไม่ต้องอะไรเยอะกับ เอ็ม วี สถานที่ใช้ location เดียวเนาะในการทำ เอ็ม วี แล้วก็ใช้แค่กระจกคือ ไลน์เนี่ยชอบใช้กระจกเป็นสื่อชอบใช้เหมือนกับแบบ ตั้งแต่ How You Feel แล้วมาจนถึงเพลงเออให้ฉันเป็นของเธอใช่ไหมใช้กระจกกระจกกระจกหมดเลยแล้วไอ้นี่ก็เหมือนกันแต่ใช้เป็นกระจกใสและกั้นระหว่างสองฝั่งให้เหมือนกับแบบ คนสองคนที่มันแบบต่างคนต่างไม่เข้าใจอีกคนนึงแล้วก็ต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วสุดท้ายก็คือมา มาตอนจบก็คือต่างคนต่างเข้ามาในพื้นที่ของกันและกันก็คือสัมผัสกันได้อะไรเงี้ยจากการที่อยู่คนละที่กัน อ่าแล้วส่วนท่าเต้นก็มาเป็นท่าเต้นแบบน่ารักน่ารักใสๆอาจจะเป็น challenge ไม่ได้แต่ก็คือเป็นท่าเต้นที่แบบกรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารักก็เหมาะกับตัวน้องดีนะครับผมก็ไม่ต้องยากเกินไปมีความคล้ายๆกับพี่ซีใน เอ็ม วี ก่อนหน้านี้คือ Always You ก็คือท่าเต้นแบบไม่ได้อะไรมากแต่มีความแบบน่ารักน่ารักเบาๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็หมาน้องหมาน้องก็มีการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับผมไม่ใช่เป็นหมาน้องพันธุ์ที่แบบว่าอยู่ในซีรีส์เนาะก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมาน้องไปนิดนึง อ่ะโอเคก็ถือว่า เอ็ม วี เปลี่ยนโลไม่เยอะถ่ายออกมาได้น่ารักดีนะครับตามสไตล์นี้เลยรู้สึกว่าถ่ายออกมาแล้วมันมีความเก๋โดยไม่ต้องใช้ location ที่มันดูฟู่ฟ้าอลังการมากมายอะไรเงี้ยแล้วก็มีนักเต้นสองคนมาประกบเหมือนกับ อี พี ของพี่ เอ็ม วี พี่ซี เอ็ม วี พี่ซีก็มีนักนักนักเต้นสองคนมาประกบเหมือนกัน อื ส่วนเนื้อเพลงเนี่ย จะบอกว่าเสน่ห์ของเนื้อเพลงอ่ะท่อนฮุกเอยท่อนอะไรเอยเนี่ยคือแบบเนื้อเพลงมีความแบบตอนฟังนั้นนึกถึงเพลงอะไรนะหนมจีนหรือหวายอะไรอย่างเงี้ย เออมีความเป็นแบบกามิกาเซ่มากพอเมื่อกี้ดูใครแต่งก็คือเอฟูนะครับผมใช่เลยจ้ะมาจากกามิกาเซ่เลยจากกับเดโมแลบก็คือใช่เลย อ่าก็ถือว่า คือท่อนฮุกอะถ้าใครเคยฟังเพลงกามิกาเซ่บ่อยหรือแบบมันมีความคล้ายคลึงเพลงเพลงหนึ่งด้วยนะแต่นี่นึกไม่ออกเหมือนกับเมื่อกี้เนื้อเพลงเพลงนั้นจะลอยเข้ามาแล้ว ตื้อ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 อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่มันแบบ มันมาไม่ออกอ่ะเนื้อมันไม่มาแต่รู้ว่ามันเป็นเพลงของฝั่งคามิกาเซ่แหละสักคนหนึ่งแต่เนื้อเพลงไม่ออกเออมีความคล้ายมากในท่อนท่อนฮุกท่อนหนึ่ง อืม อ่ะก็ถือว่า เรื่องนี้นะครับเพลงนะครับออกมารัวๆเลยนะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็มีอีกหนึ่งเพลงเนาะแล้วก็มีเพลงของน้องนุนิวที่ยังไม่ออกมาอีกหนึ่งเพลงนะฮะมีใจรักก็ร้องไปแล้วนะฮะเอ่อเพลงสากลของพี่แอมร้องไปนะฮะตอนนี้มีประมาณ แปดเก้า เพลงก็คือ The Musical แล้วแหละอืม จัดได้เลยนะจ๊ะงานมีนะจ๊ะปลายปีนี้คือเอาไปเลยจ้ะเป็นนี่นี่เฮีย The Series The Musical อะไรอย่างงี้เออแล้วก็เอาเพลงออกมาร้องเพลงไปกระตักเลย <laughs> ร้องทุกเพลงโอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ตอนซีรีส์ตอนจบนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย